เคล็ดลับสำหรับ นักเดินทางนะครับ เป็นเคล็ดลับสำหรับนักเดินทางโดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้หลายคนเคยไปพักโรงแรมใช่ไหมเคยนอนโรงแรมใช่ไหมครับ ทีนี้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเคล็ดลับสมัยก่อนอาจารย์เคยเดินทางบ่อยมากนะฮะก็ได้ความรู้จากครูบาอาจารย์มา ท่านบอกว่าก่อนที่จะเข้าห้องโรงแรมนะฮะเข้าห้องที่เราจะพักแล้วได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้ว ให้เคาะ3ครั้งต๊อกต๊อกต๊อก3ครั้งก่อนเลย ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ อย่างนี้ก่อนเลยนะฮะ <laughs> เนี่ย ก็พูดไปเลยฮะหลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องนอนนะครับ อาจารย์เนี่ยไปกับเพื่อนบางทีห้องอื่นๆโดนผีอำกันอะไรกันสารพัดเจออาจารย์ไม่เคยเจออะไรเลยไม่เคยเจอเลย <laughs> ไอ้เนี่ยเฮียนก็เฮียนเอาบางทีห้องว่างเหลืออยู่ห้องเดียวนะตื่นเช้ามาแม่บ้านเขาบอกห้องเนี้ยเขามีเคยการฆ่าเสียชีวิตอาจารย์ก็นอนหลับไม่เห็นมีอะไรเลย ทีนี้ต่อมาเมื่อเข้าไปในห้องนอนเรียบร้อยนะครับเราก็มีเหรียญบาทเหรียญ10อะไรก็ได้เป็นเหรียญนะฮะแล้วก็วางไว้ใต้หมอน แล้วก็กราบที่หมอนบอกว่านะโมสามจบกราบไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกขอซื้อขอเช่าและขอซื้อที่นอนคืนนี้นะเอาบุญกุศลนี้ไปนะขอนอนหนึ่งคืนอย่าให้เป็นอะไรเลย นี่คือความเชื่อ <laughs> เอาละครับ ทุกคนครับก็สายมูเนาะเอาเชื่อมั้งไม่เชื่อมั้งทุกคนจะกดแล้วอย่าหัวเราะอาจารย์นะ <laughs> อย่าขำอาจารย์นะครับแต่อาจารย์พูดในเรื่องของที่อาจารย์เคยทำเท่านั้นเองเนาะคนแก่เนาะเคยทำแบบนี้มาก็มาเล่าให้ลูกหลานฟังเผื่อจะทำตามแล้วมันจะดีก็ได้จำไว้นะเอาแล้วมาสรุปไปครั้งก่อนเข้าห้องนอนเข้าโรงแรมก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก3ครั้งขออนุญาตก่อนนะครับใครที่อยู่จะเป็นของที่ขอนอนหนึ่งคืนนะ อย่างเงี้ยเราไปถึงปุ๊บเราก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จก่อนก่อนจะนอนก็กราบหมอนไหว้พระสัก3ครั้งขออนุญาตเจ้าของที่ที่นอนแล้วก็เอาเหรียญบาทไว้ที่ใต้หัวนอนเนี่ยเหมือนซื้อที่นอนไว้หลังจากนั้นแม่บ้านเขาไปเจอเขาไปกินอะไรก็แล้วเขาไปหยอดตู้กันแล้วแต่เขานะตอนเช้ามา5 บาท 10 บาทแล้วก็วางไว้ทางนั้นซื้อที่นอน อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับที่อาจารย์ผ่านมาเนาะอาจารย์เดินทางบ่อยสมัยก่อน จึงมีเรื่องสาระแบบนี้มาฝากกันนะครับจากหัวเราะจากคำอาจารย์นะอาจารย์นี่โอ้สายมูจริงๆครับ ครับเวลาหมดแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีอย่าลืมนะครับช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามอาจารย์ไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ